สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กลับมาอีกแล้วฮะ พอดีมีไข่ใหม่มาลงนะครับ เราอยู่ไม่ได้จริงๆครับ สายแฟชั่น พอดีไข่ใหม่เนี่ย มันจะเปิดได้หูใหม่นะครับ มาฮะ มาเก็บกันขำๆสัก ห้าสิบใบครับ ไปกันเลยฮะ เพื่อไม่ให้เสียเสียเวลานะครับ จ็อบฮะ โคง โทเค็น ฟิล โทเค็น กัม โทเค็น โทเค็น ฟิล ฮี ฟิล โคง โทเค็น จ็อบ โทเค็น ยาคิ ยาคิ เอ้ย ทำไมออกเบิร์ดละ <laughs> กัม อ่า กัมนะครับ กัมอีกอันที่สาม แคนดี้ แคนดี้ ฟิล โทเค็น กัม โทเค็น โทเค็น ยาคิครับ กัมครับ กัม กัม โอ้ย ยาคิ <laughs> โคง โทเค็น อ่า โทเค็นครับ จ็อบ กัม โคง เอาแล้ว ยาคิ โทเค็นครับ ฟิลฮะ จ็อบครับ อ่า ยาคิ กัม กัมอีกแล้วครับ โอ้โห เลือดเลยดิ แคนดี้ฮะ จ็อบครับ ฟิลฮะ และจ็อบครับ เจ๊งฮะ ห้าสิบใบด้วยความรวดเร็ว <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ